ข่อยว่าข่อยกลับมาฮอดเฮือนแล้ว
ครับ
ข่อยสิโทรบอกหมู่เจ้า
ค่ะ ค่ะ
เออ
ข่อยยังคิดอยู่ว่าโอ๊ยคันโทรแล้วเพิ่นอยู่ไกลสิบ่ลบก่อนบ่เนาะหาเจียฝนตกว่าซั่นครึ้มปานนี้จังไดจังไว้แต่ข่อยขี่รถมาฮอดบ้านนาเพนน่ะ
ค่ะ
ไอ้โบก็โทรมา
เออ
เจ้เจ้อยู่ไสสิเข้าไปหาว่าซั่นว้ายข่อยกำลังสิโทรหาแห่งว่าสิว่าฮอดบ้านก่อนยังสิโทรหา
เออ
เป็นคือเก่าเลยเป็นห้อยคือขึ้นอ่านมอเตอร์ไซค์ตอนงวดหกศูนย์นั่น
ตอนนั้นออกตัวใดก็ค่ะ
ครับ
หกศูนย์ค่ะ
ขึ้นมอไซค์เป็น
เออ
ทะเบียนมอไซค์
คล้ายๆรอยพญานาคแม่นบ่
คล้ายๆห้อยพญานาคเป็นทรายเปียกๆซึ่งเมื่อคืนนั่นก็เป็นคืนที่ฝนตกคือกันกับเมื่อคืนนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ฝนตกแล้วอ่านมอไซค์อ่าเป็นแปลนนั่นไหมค่ะ
ค่ะ
อืม
กลับมีทรายเปียก ขึ้นไปอยู่ทั้งอ่านรถเป็นห้อย
อืม
พญานาค
ครับผม
ห้อยบักใหญ่อันนี้ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ายั่งหน่อยยั่งหลายปานใดเพราะว่าข่อยพึ่ง
ค่ะ บ่ บ่แม่นเพิ่นสิให้โชคอีกบ่เจ้
กะสิเป็น
ปู่ดำน่ะ
กะสิเป็นจังสั้นล่ะ
ชุดนั้นเจ้ได้จักล้านที่ว่าออกขึ้นมอไซค์
เออ
ล้านสี่
โอ
ป๊า <laughs>
โอ้้
มันเลขสองโตวมันถือสองโตวซื่อๆ
มัน
โอ
เออ
ครับผม
เออ้
บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
บ่ได้ซื้อหลาย
ครับผมครับผม
คัน เอาทะเบียนเพิ่นหกศูนย์หกศูนย์ห้า
ค่ะ
ทะเบียนรถมอไซค์นั่น
ครับ ๆ
ค่ะ
คันแม่นออกศูนย์ห้านั่นห้วย
มอไซค์
ได้จักล้าน
บ่บ่อย่าฟ้าวนับ <laughs> นับบ่ทันใดๆ
มันน้อยโตเนาะ เลยซื้อง่าย
แม่น
โอ
เนาะ
้
เพราะว่าข่อยซื้อเลขข่อยซื้อหลายแหมค่ะข่อยเป็นคน
อืม
ครับผม
ครับ
ซื้อเลขหลาย
ครับผม
คิดเบิ่งรถว่าวังหันถือห้าแปดนั่นถือสามแสนบ่กล้าคุยเพราะว่าว่าได้กำไรหลาย
ครับ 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 <laughs>
คิดเบิ่งรถว่าถือสามแสนจนว่าบ่ปาก
เออ ตลอด ได้น้อย
อืม มันได้หน่อยค่ะ
ครับครับ
ถูกสามแสน ได้น้อยนะครับผม
เออ
เพราะว่าซื้อเบิดหลาย
สุดยอดเลยเจ๊
แม่นไปเฮาไปเบิ่งห้อย
ปะ ไปเบิ่งค่ะ
ครับผม
ขี่ไปตลาดมาแล้วเด้นี่เป็นพอบอกเขาว่าซุมเฮ็ดประกันซุอย่าไปซูนอันนั้นเด้อสูไทยรูปสูกะไทยอยู่ไกลๆว่าซั่น
อย่าไปซูนอัน
ซุอย่าไปซูนหมองประตูรถกูเด้อว่าซั่น
อืม
อืม
อ้าว เป็นรอยอีหลีอ้าว
เออ
เป็นรอยลบก็มีเหรอครับเจ๊
ทางล่างนี่ลบออกบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ตั้งเป็นซ้ำนั่นเป็นแค่นั่นเป็นเห็นมีซ้ำนั่น
อืม เห็นบ่ล่ะคือสะท้อน
สะท้อนเนาะ
มันสะท้อนนั่น
อืม
อืมสะท้อน
ล่ะข่อยก็เลย
นี่เด้พี่น้อง
ถ่ายรูปไว้อยู่ก็ให้เห็นแตะคนเพราะว่าสะท้อน
อืมนี่เด้รอยขี้ดินนี่นี่ซี้แม่โอปอ
ครับ
นี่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 อืม
อืม เห็น เห็นอยู่ครับ
ข่อยว่าสิบ่เอาไปตลาดเด้ข่อยว่าย้านลบย้านหมู่เจ้าว่าซั่นมาถ่ายว่าซั่นเขาเลยว่าห้วยเฮ็ดประกันรถจั่งใดบ่เอารถเขามาถ่ายรูปเขาว่า
ค่ะ
อืม
เลยได้ขี่เข้าไป นี่จนกลับออกมาแล้วนี่
อืม อุ๊ย คันแม่นเห็นยาวกว่านี้คือสิคักเนาะ
นั่นละเป็นหยังคือสิมีซ้ำนี่ซั่นดิคือแม่นจั่งใดฝนตกเด้เมื่อคืนนี่โบ
เออ
โอ
เอ้อ
ฝนตก
อืม
อาจจะมีส่วนที่ลบนะครับ
อืม
แม่น
อืม
ฝนตกเลยลบออก
นี่ล่ะตำแหน่งเก่าเลยห้าก้อนนี่ข่อยก็จอดมอไซค์ไว้นี่
โอ้ครับ
นี่ครับ
อืม
ผม
เอา
เอาน้องไม่เมยไปดูใช่ไหม ไปดูที
เมยๆมาดูว่าจะหวยจะออกตัวนี้ไหมงวดนี้
ไปดูทีนี่บอกคือแค่ละสาม
นี่
นี่
ตัวนี่
คือรอยที่ขึ้นข้างรถ
ใช่หวยตัวนี้ไหมงวดเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็
ใช่ไหม
เบิ่งเป็นแนวทาง
เอาเอาเอาจะชี้จะ
ใช่ไหม
ดูทะเบียนรถ
ชี้คันไหน
ค่ะความเชื่อ
อืม
เอาคือว่าสิ
ส่วนบุคคลคือห้อยพญานาคอีหลีค่ะเนี่ยขึ้นมองนี่เลยนี่
ชี้คันไหน
อันเป็นตะเงืดอีกอย่างหนึ่งพญายน้อยไปนั่งหาซื้อลอตเตอรี่อ้อมตลาด
ครับ
นี่แหล้วทะเบียนนี่ เขาว่าเลขสี่สองเป็นเลขดังบ่มีเลขว่าซั่น
เออ เออ
เออ
ข่อยเลยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อยู่ดีๆเขาก็มาถามขายให้
ทะเบียนยังค่ะทะเบียนรถ
เจ็ด
นี่เลย
สองเจ็ดสี่สองบ่มาแม่มาทายทะเบียนมันน่ะ
อืมเอาเจ๊
เจ๊ยืนนี่ก็ได้เอา
เจ๊อยู่ตรงนี้เลยครับผม
อ่า
ใส่ทะเบียนรถ
อ่ะเจ๊ยืนตรงนั้นเลยครับ
โอ้
อ่าดูนะ
เขามา
เอ
ครับพี่น้องเอฟ
ขายให้
ซี ครับ
อบาทเดียว
พญายน้อยยางหาซื้ออ้อมตลาดเขาว่าสี่สองเป็นเลขดังบ่มีขายว่าซั่น
นี่เจกาแฟครับเจกาแฟครับเนี่ย ครับ
ค่ะ สองเจ็ดสี่สอง
ข่อยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เขามาถามขายให้ไหม
ครับ
เจ็ดสี่สอง
บังกล้อง
เจ็ด สี่สองครับ
อ่ะค่ะ
โอ
ครับผม
้
ทะเบียนรถพอดีเขามาถามขายให้เลย เจ๊ซื้อตัวไหนสี่สองโอ้ยเจ็ดสี่สองทะเบียนรถทั้งคู่ตัวนี้
แม่นค่ะค่ะ
อืม
ผู้ใดว่าลอตเตอรี่บ่ขายเกินราคา
ซูมเอา มันบังกล้อง
ซูมเอาพี่
เออเจ้าจับระดับพร้อมกันกับหมู่ระดับเดียวกันนะเจ้าซูมเอาสินี่มันซูมได้อืม
ระดับเดียวกันนะ
เออ
มันสำ
นี่นะครับเจ๊
ป๊าบ
คือไปหาซื้อไม่ได้แล้ว
แต่หน่วยไปย่างอ้อมตลาดอยู่
อ่า
อืม
ครับผม
อ่าตอนข่อยจอดรถให้เขาถ่ายรูปแต่หน่วยแล้วเลยว่ากูไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนว่าซั่นแล้วกลับมาแล้วมามือเปล่า บัดข่อยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเขาย่างเขามาซอยซื้อนะครับว่าซั่น
อืม มีพอดี
มีพอดี
สองเจ็ดสี่สองทะเบียนเต็มเต็ม
อ๋อมาเลยตรงๆไว้ตัวน่ะเจ็ดสี่
แม่นได้
อืม
สอง
ตรงๆเลยหาใบอีกต่างหาก
ได้ทะเบียนรถพอดีเลย
โอ้
คือคล้ายๆห้อยพญานาค
นี่เด้อคันออกถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
อืม
สิเฮ็ดศาลาจนแล้วผู้เดียวนี่สิเฮ็ดจนแล้วอย่าว่าแต่ศาลาข่อยสิเฮ็ดฮอดหลังศาลานั่นหม้องที่
อืม อืม
บ่ทันได้เข้าที่เข้าทางหั่น
อืม
เนี่ยคันออกชุดนี้
อืม อันสองมือ
คันได้รางวัลที่หนึ่ง
อืมอ่าทะเบียนสองเจ็ดสี่สองคือโชคดีแต่คือจังป่านว่างไว้เนาะ
ครับ
เอา
ตั้งใจสิมาหาพอดีพอดี
พ่อใหญ่ไปย่างหาซื้ออ้อมตลาดอยู่บ่ได้เนาะ
อืม
ยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันสะเทือน
อ่า เดี๋ยวนี้แล้วน้ำใจขึ้นแล้วล่ะบาดนี้
อืม
<laughs>
เสี่ย
เออ
นี่
นี่หน้ามือสั่นเลยครับ
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
<laughs> ซื้อเลขนะคือกันกะเจ้เรา
อ๋อ
บ่
มักเออ
ครับ
รุ่นถือสามแสนบ่ปากเลยนั่น
เออ
ครับสามแสนนี่เหงาเลยครับผม
สามแสนนี่เหงาจักมักเลย
เออ
เอาสดงอก
บ่ปากผู้ใด
เออ
กะเจ
ถามก็บ่อยากบอกว่าถือ
ครับ
ครับเดี๋ยวเขา
เพราะว่าเจ็บคิงหลายครับ
มันหน่อยแม่นบ่
มันหน่อยมันบ่ได้ทุนคืน
โอ้ทะเบียนรถก็เจ็ดสี่สอง
กะแม่น
ครับ
ได้
เลยค่ะ
อ๋อ
ทะเบียนรถนี่เด้ เราได้ทะเบียนรถเราพอด
ครับผม
แล้วได้ทะเบียนีรถแล้วนั่นล่ะ
พอดี
โอ้ ได้ทะเบียนรถ
ค่ะ
โอ้
อันนี้ อันนี้มี มีคนมาถามให้อยู่ซื่อก็มีคนมาถามให้บ่ครับเจ้กาแฟครับผม
ข่อยนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ครับผม ครับผม
พ่อใหญ่นั่นคือรู้แล้วว่าข่อยสั่งแล้วว่าตอนข่อยเฮ็ดธุระนั่นให้เจ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้อ
อืม โอ
ครับผม
เจ้าไปย่าง้ตามแผงในตลาดรอตลาดสดนั่นมันสิเป็นลอตเตอรี่หลายรอหน้าธนาคารนั่น
บ่ได้ซื้อ
ครับผม
อืม
ธรรมดาได้ซื้อยกแผง คันเราเห็นน่ะ
แม่นครับ
เราบ่มีเราว่าไม่มีสักใบ
เหมา
ไม่มีสักแผ่นเขาว่าสี่สองสองสี่เป็นหวยดังพะนะ
แม่นบ่
ครับผม
ป๊า
ข่อย
ครับ
ด
ก็เลยว่าเออแล้วไปบ่มีก็บ่ซื้อแล้วบ่มีก็บ่เอาสิเฮ็ดจังไดก็บ่เอา
ครับผม
เออ
ก็เลยมากลับมาขาออกมาเลยมาซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากลูกว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เขาย่างมาซอยซื้อลอตเตอรี่นะครับว่าซั่น
อา
อืมบ่แม่น
อืม
เนี่ย
เขาให้โชคเจ้แล้วบ่ครับ
โอ
จัก
้
นั่งซื่อๆเขา
อ๋
นั่งอยู่ซื่อๆนี่นั่งท่า
เอาเงินมาให้
อ
เอาก๋วยเตี๋ยวนี่
เอ้ย
เขาเลยมาขายให้บัดพ่อใหญ่ย่างอ้อมตลาดอยู่เขาว่าสี่สองสองสี่นี่เลขดังแฮงบ่มี
ค่ะ
ครับ
ว่า
อืม
ครับผมอ๋อ
ซั่นเขาว่า
ครับ
ครับ
ดังแรงบ่มีว่าซั้น
ค่ะ
เอาตรงกับวันเกิดเบิกทรัพย์เดะวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้แหละ
เออเอาเลยวัน
เอาโลดเป็นหยังล่ะ <chuckles>
บ่อันอื่นก็บ่เท่าใดดอกอันห้อยนั่นแหมอันห้อยนั่นไป
มักเลยล่ะ
ครับ
จำได้เลยงวดหกศูนย์นั่น
ครับผม
ค่ะ
ห้อยเดียวกันนี่เลย
โอ
ครับผม
้
ยามกลางคืนกับฝนตกคือกันนั่นล่ะคือ
เคย
ครับ
คือกับมื้อคืนนี่
ครับ
แล้วรถ
อืม
อ่านรถนั่นรถมันบ่ได้อยู่นี่รถมันอยู่บ้าน
อืม
เหลี่ยมเหลี่ยมดำดำๆนี่
ค่ะ
จังใดจังมีห้อยขี้ดินทรายเปียกๆเป็นห้อยจังซั่นล่ะ
เป็นท้องงูเลยเนาะ
นั่นล่ะค่ะ อันนั้นก็คือเพิ่นเป็นหยังคือห้อยสั่นๆแต่พุ่นนี่จังใดลักษณะจังใดคือแม่นฝนอาบคือแม่นจังใดจังค่อยเหลือ
อืม
ฝนตกบ่ครับเจ้เมื่อคืนนี่ครับ
ซ้ำนั่น
ฝนฝนตกบ่ครับโอ้
ฮะ ฝนตกค่ะ
แสดงว่าฝนลบรอยเพิ่นออก เพิ่นยังเหลือไว้ครึ่งหนึ่งอยู่เนาะ
ค่ะ เพิ่นจงไว้แต่ให้เบิ่งติเพิ่นเพิ่นอยาก
เออ เพิ่นจงให้โชคไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
บอกติเพราะว่าหามอเตอร์ไซค์นี่ยาวกว่านี้อีกเด้หาอยู่รถมอเตอร์ไซค์จนสุดอ่าน
ครับ อืม
อื
ค่ะ
ห้อยคักๆเนาะ
ม นี่ครับนี่ครับ รอยครับ
ค่ะ
อืม
เจ้กาแฟว่ารอยยังเหลือแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม
อัน คิดเบิ่งว่าข่อยไปฮอดตลาดเนาะข่อยย้านรูปหลายผู้ใดมาใกล้ข่อยก็บ่ให้ใกล้
อืม
อื
แม่นอยู่ติ
ม
ฝนตกใส่ซื่อๆเดะนี่พี่น้อง
แม่นสิแม่น
ขึ้นหน้าต่างเดะเนาะ
เช้าตก ฉันเช็ดรถ
เห็นขึ้นอยู่วัดก็จั่งซั้น
ฮะ
ป๋าเช็ดรถ
ป๊าเช็ดรถ
โอ้ยตา ยตาย
ตากฝนอยู่
อ๋อป๋าเช็ดรถ
ไปตลาดฉันเช็ดรถ
โอ้ป๋า
โอ
ป๋าเช็ดรถป๋าก็เลยไปเห็นรอย
้
ป๋าก็เลยเอะใจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ไม่
เพิ่นบ่เป็นผู้เห็นที่ข่อยพี่ที่เป็นผู้มาเห็น
ผมเช็ดเช็ดแถวนั้นรู้เช็ดด้วย
โอ้เพิ่นเช็ดมาท่านได้แล้วข่อยมาก่อนเออ
โอ้ ครับครับครับ
โอ้ย ป๋าเป็นคนเช็ดออก
โอ้
ครับ
โอ้
บัดใดแท้บัดใดแท้หาสาเหตุบ่พอ
โอ้ย
นี่แหละครับเจอแล้ว
โอ้ป๋าเป็นคนเช็ดออก
เจอแล้วครับเจอเจอแล้วคน
ไม่อยากบอกมันเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโกรธ
เดี๋ยวมันด่าได้
คือ คือป๋าเช็ดรถครับผม
กะสิบ่มือหนูมันตาย
เช็ดรถ
ครับ ครับ
โอ้
โอ้
บัดใดแท้
ย
หาสาเหตุได้แล้ว
กลัวโกรธมันว่า
เออเออ
ไม่อยากบอกกลัวโกรธ
ทำไมทำไมสั้นจังใช่ไหม
เออข่อยก็สิโกรธแต่คนเป็น
เออ
ก็
หยังจังบ่สั่งสังเกตเป็นเฮ็ดนี่หยังแปลก
ก็ยาวๆก็นี่นี่เราเลยยาวๆนี่ยาว
โอ้ยาวขึ้นนู่นเลยเหรอป๋า
โอ
โอ้ย ป๋าเป็นคน้ลบเองสารภาพแล้ว
เอาผ้าเช็ดเช็ดน้อยๆนี่เช็ดนี่
โอ
เช็ดนี่
้
เออ
ครับ
เอ้ยบัดใด
ไม่อย่าบอก
กลัวเจ๊โกรธ
ไปก็ว่าอยู่
ว่าโกรธ
ห้อยเป็นยังไงเป็นขางรถไปจังซี่
ได้แล้วครับ ได้แล้วแล้วครับป๋าได้แล้วล่ะเพิ่นบอกกันล่ะ
ได้ของที่ที่ไปที่มา
อุ้ยขึ้นขึ้นอันนี้เลย
ครับ
แล้ว
เหรอป๋า
อืม
ขึ้นกระจกไปเลยเหรอ
ผมไม่ได้ผมไม่รู้อะไรนะ
เพิ่นบ่ได้สังเกตกันเพิ่นสังเกตเพิ่นสิบ่เซ็ดดอกบ่บ่เบิ่ง
ผมไม่สังเกต ลายลายแถวนี้
ถ้าเฮาเห็นพี่พี่พี่ขี้ดิน
แถวนี้
พี่เรือ
โอ้ใช่ใช่ครับใช่
พี่เรือพี่
ลายลายแถวนั้นเนี่ย
พี่เห็นบ่
ป๋าว่ารอยอะไรก็เลย
ห้อยขี้ดินที่เหลือ
ผมไม่ผมไม่
อื
ที่เซ็ตบ่
สนใจไง
ม
เออมันเปื้อนเออ
ผมนึกว่า เปื้อนเนื้อเนื้อเปื้อนอะไรเงี้ย
หลังคามีไหมเจ๊
ก็ต้องมีจ้ะเทิงหลังคาเอาบาทนี่ไปหาเอา
ปีนดูโอปอปีนดู
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะหัก
บันไดมาเบิ่งโอปอ
ไปเอาบันได
โน่นมันได้
กินนู่นบันไดลง
<coughs> เสียไปเอาบันไดไปดูเสีย
มีมีบันได
เดี๋ยว
อยู่แสดงว่าเราเสร็จมาถึงอยู่เทิงหลังคาก็ต้องมี
อืม
หวยหวยออกอะไรนะ หวยออกอะไรนะ
แต่ก็ว่าอยู่เปียงคือห้อยขึ้นมาปรากฏอยู่จังซี่หมองเดียว
เดี๋ยวโกรธ
ไม่กล้าบอก
อันนี้ทะเบียนรถนะครับ เด้อเสี่ยนี่
มาดูหลังคาอีกรอบนึงครับ
เสี่ยนิรนามตามให้แล้วครับ
ป๋าเช็ดกระจกออก
เสี่ยนิรนามตามให้แล้วเจ้กาแฟครับ ที่ว่า
โอ้ลอตเตอรี่มาพอดีครับ
มีห้อยอยู่ข้างรถครับ
มาว่า
มีห้อยอยู่ข้างรถใกล้ๆ
ลอตเตอรี่มาแล้วมามาเจ๊สิเมาบัด
ห้อยพญานาคนะครับผม เจ เจว่าจังไดกับแม่นห้อยพญานาคแหละครับผม
เจ๊
เดี๋ยว จับ
กำลังหาทองเป็นหลังคา
มันจะเข้ารถนั่นล่ะ
เพิ่นได้เข้ารถมั้งเจ
เออมันบ่ขึ้นฮอดหลังคา
ครับผม
เออข้ากับว่ามีเขาเขาแล้วเขาในรถนี่ละ
เออเข้าในรถนี่ล่ะแม่นละในรถนี่ละอยู่ในรถนี่ละ
เขา นี่แหมมีห้อยขี้ดินเหลืออยู่นี่แสดงว่าเราเสร็จบ่เบิดนี่เลาะนี่
งวดนี้อยู่ในรถ
ป๋ารวยเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง
เครื่องหลังคาบ่มี
คือมีรอยพญานาคอยู่รถเจแต่ว่าป๋ารวยเพิ่นบ่ได้สนใจเพิ่นเลยเอา
ลอตเตอรี่มาพอดีนะครับผม
บ่เห็นแล้วบ่ได้บ่เห็นหุง
เพิ่นเซ็ตบ่เบิดเจ
ให้ก็ข่อยมากออกมาก่อนซื่อๆคันแม่นข่อยออกมาว่าท่านนี่สิแม่นแล้วเบิด
เจเพิ่นเคย
ฮอดบ่เห็นซ้ำ
มีปาฏิหาริย์เกิด
นี่ป๋า
สี่สองมีบ่สี่สอง
สองนะคะตอนนี้กำลังเหมา
ที่สอง บ่เหลือครับผม
อ๋อไม่เหลือแล้ว
มันเป็นหยังคือบ่เหลือสี่สอง
สองสี่
เหลือบ่ค่ะสี่สอง
หลายมือแล้วครับผม
สองสี่ไม่เหลือ
เหลือแต่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่ครับผม
อ๋อ
ตอนนี้เจ๊กำลังหานะครับสี่สองสองสี่นะครับผม
เข้าไปเพิ่นก็ได้
สี่ครับโอ้ยังไงก็อืม
ไปจับให้ตา
อืม
จับให้ตาหน่อยเร็วตาจะ
หน่อยเร็ว จับให้ตาเสือเขียวหน่อย
ตาจะซื้อตาจะซื้อรถให้
ตาเสือเขียวหน่อย
สวยๆ
เช็ดหมด
เจ็ดหมด
ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเจ้กาแฟเพิ่นบอกฟังไว้เป็นแนวทางเป็นวิจารณ์ญาณรับชมนะครับ
มาน่ะได้แล้ว
เด้อ
เช็ดหน่อยว่ะ
ได้
มักกะตามบ่มักกะผ่านนะครับ เด้อ
เจ็ดสี่สอง
ไลค์กดแชร์ให้
ค่ะสองเจ็ดสี่
ช่องเสี่ยนิรนามพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม